โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Green Heart นะครับวันนี้พี่แมวจันทนาสุขุมานนท์ก็มานั่งเป็นพิธีกรด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาเป็นพิธีกรอย่างเดียว เอาความรู้มาฝากด้วย
แน่นอนค่ะ
แน่นอนนะครับ เห็น
ก็คือวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งที่เราอยากจะมาเล่าให้ฟังถึงผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
ครับ
นวัตกรรมใหม่ๆที่เรามีนะคะ
ครับ
ที่ทำให้ โลกนี้เป็นสีเขียวมากขึ้นนะคะ
สีเขียว นะครับ เห็นแขกรับเชิญเราก็จะรู้เลยว่าเขียวจริงๆนะฮะเห็นทีมงานทั้งทีมงานก็จะรู้ว่าเขียวจริงๆไม่ใช่
ใช่ ค่ะ ไม่ใช่ หน้าเขียวนะคะ
<laughs> ไม่ใช่โอ้ยเขาไม่น่าเขียวเขาหล่อออกมานะครับเอาละครับขอเชิญท่านพบกับคุณสุทธิพันธ์วัชโรภาสกรรมการผู้จัดการของบริษัทคอนวูดจำกัดครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีครับคุณสุทธิพันธ์ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับนี่แหม
สวัสดีครับ
หล่อเนาะ
ค่ะ
ครับ <laughs> เริ่มเลย
ก็ เราเริ่มที่ว่า
ฮะ ครับ
เรามีหลักการใช่ไหมทุกครั้งเราเริ่มจากอันนี้
ใจ ทุกครั้งที่เราคุยกันครับนะ
นะคะก็คือแบบว่าจาก
ฮะ
World Business Council of Sustainable Development ใช่ไหมคะว่า
ครับผม ครับ
สภาอันนี้เขาตั้งสำหรับคนที่เป็นสมาชิก
อืม อืม
นะคะที่บอกว่าบริษัทนั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่สนใจ
ครับ
ในการที่จะทำให้โลกเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืน
ฮะ ครับผมนะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี three pillar อันนี้นะคะ
ครับเสาหลักสามเสาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
เสาหลักสามก็คือเศรษฐกิจนะคะสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ดูรูปเลยครับ ครับผมนี่
เราก็อยากจะทราบว่า
ฮะ
เวลาเราทำอะไรเราต้องคิดอันนี้เป็นหลัก
ครับผม
นะคะว่าเราจะพัฒนาจากตรงนี้ได้ยังไงเพื่อเราจะได้
ฮะ ฮะ
เป็นบริษัทนะคะหรือเป็นผลิตภัณฑ์เรื่อยก็ตามที่อยู่ได้อย่างยั่งยืน
ฮะ ครับ ครับนะฮะเราคำนึงถึงตรงนี้นะครับแต่มากกว่านั้นครับพี่แมวมีตรงนี้มาฝากเราซึ่งอันนี้ผมชอบมาก
นะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็
Creation of Value ครับ
ใช่ก็คือเราเมื่อกี้เราเห็น3
พี่แมวว่าต่อ
pillar นั้นแล้วใช่ไหมคะ
แม่นแล้ว
เราก็จะเอาอันนั้นมาวางใน
ฮะ
เรียกว่า strategy house ของเรานะคะหรือบ้านของกลยุทธ์ของเรา
ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัว 3 อันเนี่ยเราจะเห็นว่าในของ
ครับผม ฮะ ฮะ
โฮซิมหรือของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะคะเหมือนกันนะคะก็คือในตัวที่แบบว่าทางข้างล่างก็เป็น
ครับ ครับฮะ ฮะ
เรื่อง SD
ครับ
นะคะอีกอันคือ
ฮะ
CSR
ครับผม
นะคะแล้วทั้งหมดเนี่ยค่ะในอันนี้สามเหลี่ยมเนี่ยค่ะเราก่อให้เกิด creation of value
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ ครับผม
ค่ะ
นี่นะฮะแล้วก็นี่ครับ คอนวูดก็เลยเป็นหนึ่ง
ใช่
ในสิ่งที่เราคิดบนหลักฐานบนรากฐานเมื่อกี้เนี่ย
ใช่แล้ว
คอนวูดก็เลย
เรามาเรียงว่าความสำคัญนะคะว่าอันไหนเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะ
ก่อกำเนิดขึ้นมา ครับ ครับผม
ไม่ใช่แบบว่าเรียงตาม 1 2 3 4นะคะเราเลือกมาทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเรามีบอกว่า
อ่ะฮะ ฮะ หมดเนี่ยสำคัญกับเราหมด
ในบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงเนี่ยนะคะเรามีว่าเราจะต้องเราใช้
อืม ฮะ
energy เยอะเราต้อง save energy
มาก มาก
นะคะเราต้องคำนึงถึง
ฮะ ฮะ
ความสัมพันธ์
ครับ
นะความผูกพันของ
กับ stakeholder ของเราครับพี่แมวครับครับผม
กับ stakeholder ของเราคือผู้ที่มีส่วนได้เสียทั้งหมดนะคะ
ทั้งหมดเลยครับ
เราต้องอยู่ชุมชนนั้นเราต้องพัฒนาชุมชนนั้นให้ดี
แน่นอน ครับผม
นะคะเราต้องคำนึงการใช้วัสดุ
ฮะฮะ
วัตถุดิบ
ทดแทนนะฮะพลังงานทดแทนทั้งหลายครับ
ทดแทนต่างๆนะคะ แล้วเราอันที่เราเลือกไปอีกอันนะคะก็ในส่วนของการ
ครับ ฮะ
ที่ทำเรื่องการสร้าง นวัตกรรมใหม่ของสินค้าและการบริการ
ครับ ครับผมอืม
นะคะอันนี้แหละค่ะ
ฮะ
ที่คอนวูดเนี่ยนะคะ
ครับ
มาเป็นส่วนร่วมด้วยก็คือการสร้างวัตกรรมใหม่
ฮะ นวัตกรรมใหม่นั่นเองนั่นแหละครับนี่แหละครับนะฮะ
นวัตกรรมใหม่ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังจากคุณสุทธิพันธ์กันนะคะ
แม่นเลยครับนะฮะถูกพาดพิงถึงแล้วฮะคุณสุทธิพันธ์ฮะ
ครับ
ก็คงต้องขอให้คุณสุทธิพันธ์พูดถึงนะฮะเรารู้ละก่อกำเนิดมายังไงคุณสุทธิพันธ์เล่าถึง กำเนิดก่อเกิดคอนวูดอย่างคร่าวๆนิดหนึ่งนะฮะว่าคอนวูดเนี่ย
ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดี
ถือกำเนิดมาอย่างไรยังไงนะครับ
ครับ
เชิญคุณสุทธิพันธ์ครับ
ก็ที่พี่แมวพูดไปแล้วว่าปูนซีเมนต์เรามี
ครับ
5 ข้อในเรื่องของ
ค่ะ
SD นะครับ
ค่ะ
ครับ
คอนวูดเราก็ไปเติมเต็มในข้อที่ 5 คือเราเป็นสินค้าเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นสินค้าใหม่ในเครือของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ
ครับ ครับนะฮะ
จะเห็นได้ในสไลด์ต่อไป
ครับ
จะเห็นว่าจะถามว่าคอนวูดคืออะไร
ฮะ
บางคนเข้าใจผิดว่าคอนวูดเป็นเครื่องเสียงเป็นกางเกงยีน แต่ว่าคอนวูดเป็นบริษัทในเครือปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดเราตั้งมาก็ประมาณ
ฮะ
8 ปีแล้วนะฮะ
ครับ
ก็เป็นบริษัทที่ผลิตวัสดุทดแทนไม้
ฮะ
ที่เรียกว่าเป็นบริษัทที่ผลิตวัสดุทดแทนไม้เนี่ย
ฮะฮะ
บริษัทแรกในประเทศไทย
โอ้
ใช่
เราตั้งเป็นบริษัทแรกในประเทศไทยเรามั่นใจว่าเราเป็นบริษัทแรกนะครับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ครับ
เรามีกำลังการผลิตนี่
ฮะ
ปีหนึ่งก็ประมาณ 90,000 ตัน
อืม
ซึ่งก็ถือว่าตอนนี้ก็เราก็กำลังการผลิตของเราเต็มแล้วสินค้าที่เราผลิตเนี่ยจะเห็นว่า
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
สมัยก่อนก่อนที่คอนวูดจะเกิดขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีสินค้าประเภทนี้
ฮะ
ค่ะ
เกิดขึ้นมา
อืม
เช่น
ครับ
ไม้เชิงชาย
อืม
ไม้ระแนงไม้บัวไม้พื้น
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดจะเป็นไม้ธรรมชาติทั้งหมด แต่ทำไมคอนวูดคิดได้อันนี้ก็ต้อง
ฮะ
ยกประโยชน์ให้กับผู้ที่เขาก่อตั้ง
อ๋อ
ก็คือ
ค่ะ
ฮะ
หนึ่งในผู้ก่อตั้งก็คือพี่แมวที่นั่งอยู่ที่
หนึ่งในผู้ก่อตั้ง
ค่ะโอ้
นี่
เพราะฉะนั้น
นะฮะก็คือ
สไลด์ต่อไปเนี่ยพี่แมวต้องอธิบายนะฮะว่านวัตกรรมคอนวูดมันมายังไง
ค่ะ ไม่จริงๆแล้วตามที่คุณ
เออ ฮะ
สุทธิพันธ์บอกนะคะ
ฮะ
เราก็บอกว่ารักไม้ใช้คอนวูดใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ก็คือรักษาไม้นะคะรักอนุรักษ์ไว้อนุรักษ์
ครับ นะฮะ รักคือรอเรือแม่นากากอไก่สอฤาษีการันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เราเริ่มจากว่าเรามีปูนอยู่แล้วใช่ไหมคะเราจะทำไงทีนี้เราก็ดูที่บริษัทที่โฮซิมนะคะเขาก็มีบริษัทลูกของเขาเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ครับ
ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์แบบนี้เราก็ไปดูเราก็บอกว่าเราน่าจะทำอะไรอย่างนี้เพื่อ
ครับ
เพื่อจริงๆถามว่าเพื่อกำไรมากมายไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากจะมีอะไรทดแทนนะเราคิดถึงนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ
อืม คือถ้าไม่มีใครเริ่มมันก็ไม่ได้เริ่มทำกันจริงจังสักทีไงอืม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็แบบตอนนั้นก็กลัวเหมือนกันนะคะตอนนั้นคุณสิงห์ยังไม่ได้มาเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะขายได้ไหมเราจะดีไหมแต่เราเชื่อแน่ว่าเราเนี่ยทำอะไรใหม่ๆออกมานะคะเพื่อจะทำให้
ฮะ ครับ อืมอืม ครับ
คนเรามีทางเลือก
ครับ
นะคะเพราะตอนนั้นอีกหน่อยไม้ก็หายากมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคอนวูดเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมาอย่างที่คุณสุนันท์บอกว่า
ใช่ ใช่ ฮะ
มันจริงๆก็คือปูนซีเมนต์ผสมกับ
ครับ ฮะ
เยื่อไม้
เยื่อไม้ครับผม
นะคะเดี๋ยวคุณสุทธิพันธ์จะอธิบายในรายละเอียดดีกว่าดีกว่าพี่แมวค่ะ
เนี่ยนะเอามาขึ้นรูป
ครับ
ครับผม
ก็คอนวูดของเราชื่อก็บอกอยู่แล้วคือคอนกับ wood คอนมันก็มาจากคอนกรีตนะฮะ
ฮะ ฮะ
wood ก็คือไม้
เออ เออนะ
ผลิตภัณฑ์ของเรานี่คือเอาปูนซีเมนต์
ฮะ
มาผสมกับเยื่อไม้
ครับผม
ทีนี้มันก็เกี่ยวข้องกับ green เหมือนกันก็คือของเราเนี่ยจะมีแค่ปูนซีเมนต์กับเยื่อไม้เท่านั้นเองเราจะไม่มีสิ่งที่อย่างอื่นเช่นพลาสติกหรือจะไปเอาไม้จริงมาไม่มีเยื่อไม้ของเราก็เป็นเยื่อไม้ที่รีไซเคิล
ครับ ฮะ ฮะ อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นปูนซีเมนต์คอนวูดของเราเนี่ยแน่นอนว่าเป็นบริษัทที่
ฮะ ฮะ
อนุรักษ์ต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะก็คือว่าเราใช้เยื่อไม้เราใช้ไม้
ฮะ
กล่องเป็นพวกกระดาษเซลลูโลสที่เป็นรีไซเคิลขึ้นรูปพอขึ้นรูปออกมาแล้วก็ได้เป็นแผ่นแล้วก็มาซอยออกมาเป็นแล้วแต่ว่าแอปพลิเคชันของแต่ละ
ครับผม ครับ ฮะ ฮะ แล้วแต่จะใช้ คือแปรรูปไปเป็น
ตัวสินค้า
ไอ้ที่อย่างที่อยากจะใช้นะ
คือจริงๆเยื่อไม้ในที่นี้เนี่ยเป็น
อืม
สิ่งเหลือใช้นะคะเป็นสิ่งที่ใช้ไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มารีไซเคิลนะคะไม่ใช่เอาเยื่อไม้จริงๆมาใช้
ครับ อืม ฮะ
อันนี้ก็คือจาก เยื่อไม้อันนี้มาจากเป็นกระดาษแล้วอย่างเงี้ยนะคะกล่องกระดาษต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มารีไซเคิล
ครับ ครับ อืม
นะคะ
นะครับมันสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายกับสุขภาพร่างกายประเภทใยหงใยหินอะไรนี่ไม่มี
ไม่มีเรา
เราไม่มี
เป็นบริษัทแรกที่ผลิตวัสดุทดแทนไม้โดยที่ไม่มีส่วนประกอบของ
ครับ ครับ
ไข่หิน
นี่นะฮะเพราะอันนั้นหายใจเข้าไปมันตกค้างนะ
นะชัดเจนนะฮะ ครับ
ครับผมฮะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะทีนี้คุณสิบันครับเมื่อกี้พี่แมวขึ้นให้ผมละนะเกี่ยวกับเรื่องสามหลักเสาสามเสาเนี่ย three pillars นะฮะเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะฮะคุณผลิตภัณฑ์ของคอนบูดนะคอนบูดก็ตอบโจทย์สามเสานี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับครับอย่าง
อ่าลองหน่อยลองหน่อยฮะ
กับอย่าง economic หรือทางเศรษฐกิจคือ 3 pillar นี่คือเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในภาษาไทยนะฮะตัวเศรษฐกิจของเราคือก่อนที่เราจะนึกถึงว่า
ครับ แน่นอน ครับ ฮะ
เราจะไปช่วยสภาวะแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมหรือสังคมยังไงนี่
อ่า ครับ
ตัวบริษัทนี่ต้องอยู่รอดก่อนเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเราจะต้องมีบริษัทเราต้องทำกำไร
อืม ครับ
พอสมควร
ครับ
นะฮะแล้วเราก็
ฮะ
สิ่งที่มัน economic คือเราถูกกว่าไม้อย่างน้อยเราก็ช่วยผู้บริโภค
ฮะ มัน save cost save cost นะ
ในเรื่องของเศรษฐกิจก็คือว่า
ฮะฮะฮะ
ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องไปซื้อของแพง
ครับ
นะฮะและนี่เป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจในเรื่องของสังคมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมชัดเจนอยู่แล้วอย่างเมื่อกี้ที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็คือว่า
ครับ ครับ ฮะ แน่นอนเลย ฮะ ฮะ
เราใช้รีไซเคิลเราใช้เซลลูโลสที่ไม่มีการตัดต้นไม้ที่ผ่านมา
ครับผม
8 ปีนี่ผมมั่นใจว่าคอนวูดได้ช่วย
ฮะ
save ต้นไม้ประหยัดการตัดต้นไม้ไปก็มากกว่า
อืม ครับ
5-6 แสนต้นไปแล้วนะในมูลค่าที่ในปริมาณที่เราใช้กระดาษรีไซเคิล
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการประหยัดไม้การใช้รีไซเคิลการใช้กระดาษที่มารีไซเคิลลักษณะนี้ไปโซเชียลในเรื่องของสภาวะสังคมก็คือว่าในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของ
ค่ะ
อืม อืม
อย่างน้อยเราก็ create job
ค่ะ
อ่า
จากบริษัทปูนซีเมนต์ที่มีพนักงาน 2-3 พันคนตั้งบริษัทใหม่ก็มีอีก
อ่า
400 คน
อ่า
อย่างน้อยก็ใน
ค่ะ
community ในสังคมของสระบุรี
ในชุมชนนั้นๆค่ะ
ก็ในชุมชนนั้นๆก็สามารถสร้างงาน
เออ
ใช
ได้อันนี้
นี่ไงนี่ไง
่
ก็เป็นเรื่องของโซเชียลในเรื่องของ
นะฮะ
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละครับถ้าทำอะไรก็ตามแต่เกี่ยวข้องกับ
สังคม
3 อย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็จะได้ sustainable
คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ใช่ครับ development คือการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละครับก็เขาส่งสัญญาณมาบอกว่าพักก่อนสักทีหนึ่งดีไหม <laughs> ได้ครับอย่างนั้นเราโฆษณาทีหนึ่งก่อน <laughs> แล้วกลับมาเดี๋ยวคุยกันต่อนะครับสักครู่ครับ
ค่ะ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจ สีเขียว
ที่รักนี่ไงห้องรับแขกของเรา
สวยจัง
นี่ห้องนอน ขอบคุณมากนะครับทำบ้านสวยได้ดังใจเราเลยครับ
ปูนก่อฉาบง่ายที่ได้ดังใจก็ได้ใจลูกค้าแหละครับ
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขี
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริง ๆ เลย งานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะ ลูกน้อง happy นะ ผมก็ happy
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชมรายการ Green Heart กันต่อนะครับ อยู่กับคุณสุทธิพันธ์วัชโรภาส CEO ของคอนบูดนะครับ พี่แมวจันทนาสุขุมานนท์และผมโอวาทนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็พูดถึงที่มาที่ไปของคอนบูดและคุณสุทธิพันธ์นะฮะก็ให้ได้ทราบกันแล้วว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับคิดออกมาได้ยังไง เป็นนวัตกรรมอย่างไร ใส่ใจในเรื่องอะไรยังไงบ้าง และที่แน่ๆยึดอยู่บนหลัก 3 เสานะฮะที่เราทำอะไรเราก็คิดถึงตรงนี้มาโดยตลอดนะครับนะเพื่อเศรษฐกิจเพื่อสังคมและเพื่อสิ่งแวดล้อมจะได้เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับเอาละครับเรามาคุยกันตรงนี้ต่อฮะคุณสุทธิพันธ์ฮะคอนบูดเป็นนวัตกรรมสีเขียว
สีเขียว ได้อย่างไร
ได้อย่างไรนะครับเชิญคุณสุทธิพันธ์ต่อเลยครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะคือคอนวูดของเราเนี่ยเราไม่ได้ผลิตสินค้าที่
ครับ นะ
ที่แค่ ปกป้องหรือป้องกันแต่เราผลิตสินค้าเพื่ออนุรักษ์เลยคือเรา
อืม
อืม
ไม่ตัดต้นไม้เลยเราไม่ใช่แค่ไม่ปล่อย
อืม ฮะ
ของเสียหรือของอะไรที่ทำลายสิ่งแวดล้อมแต่เราป้องกันในเบื้องต้นคือเราไม่ตัด
ครับ ฮะ
นี่คือวัสดุนี่คือของการที่เราว่าเป็นคอนวูดและ
ฮะ
green อย่างไรนะครับ
อืม
ครับผม
แต่ดูถ้าซูมไปที่รูปนะฮะที่บูธคอนวูด
ครับ ฮะ
จะเห็นว่าทั้งบูธนั่นน่ะ
ครับ
ไม่มีไม้เลยนะนั่นคือคอนวูดทั้งหมด
เออใครจะเชื่อนะพี่แมวนะสมมติว่าเขาไปเดินอยู่ในงานเนี่ยเขาจะเชื่อไหมว่านี่ไม่มีไม้เลย
อืม อืม
อืมสวยนะนั่นน่ะ
ทั้งหมดทุกชิ้นที่เห็น
อืม
ฮะ
ในรูปนั่นนะฮะ
ครับ
เป็นวัสดุของคอนวูดทั้งหมด
นี่เห็นไหมเห็นไหม
จะเห็นว่าทาสีออกมาแล้วนี่
ค่ะ
ครับ
คือหลายๆหลายๆครั้งที่เราออกบูธแสดงสินค้านี่
ฮะ อืม ฮะ
มีลูกค้าเดินผ่านเข้ามาเนี่ย
อืม
เขาจะถามว่าอันเนี้ย
อืม
อืม
เป็นไม้จริง
อืม
อืม
ใช่ไหม
ใช่
หรือคอนวูดทั้งหมดคือเขางงไปหมด
ถ้าไม่เป็นปวกไม่รู้นะ ฮะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่นี่พี่เอามือไปลูบงี้นะเอามือไปลูบแบบนี้นะยังเอ๊ะไม้หรือเปล่า
เออ เอาไม่จริงเหรอ
คนยังรู้สึกอย่างนั้นเลยนะเอามือไปจับเนี่ยไม่แน่ใจว่าไม้หรือไม่ไม้นะ
นอกจากไม่แน่ใจแล้วพอบอกว่าเป็นไม้คอนวูดเขายังไม่เชื่อ
ฮะ อืมดูสิเห็นไหม
อืม
นะก็ต้องพลิกให้ดูต้องโชว์ให้ดูว่าอันนี้คือไม้คอนวูดจริงๆ
อืม เหมือนกันนะพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ
เออเดี๋ยว
โอเค
โอเคทีนี้
ต่อเนี่ยเราได้อันนี้
เรา
เรา
เดี๋ยว
อยากจะรู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวนิดนึงพี่มาผมขอ
ครับ
ค่ะ
ภูมิใจนำเสนอหน่อย Green Label นะจ๊ะได้
ใช
Green Label นะท่านผู้ชม่ดูนิดหนึ่งนะ
่ ใช
Green Label นะครับ
ก็คือสิงคโปร์ที่เราได้มานี่เป็นประเทศที่เขา
ครับ ฮะ
ก่อนเรามากในเรื่องของ green ในเรื่องของ
จริง
อ่า
SD นะครับ
ใช่
อ่า
เราสามารถได้ตัวนี้ได้ก็แสดงว่าสินค้าของคอนวูดผลิตภัณฑ์ของคอนวูดเนี่ย
คิดดูแล้วกัน ฮะ
green จริงๆ
อืม
นะฮะ
คิดดูแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเอาละครับมาทีนี้เรามาดูถึง เรามีอะไรบ้างดีกว่าใช่ไหมพี่แมวนะ
ใช่
นี่นะฮะตอนคิดใหม่ๆไม่มีใครคิดหรอกนะว่ามันจะออกมาได้เยอะขนาดนี้นะพี่ว่าไหมตอนแรกก็หลักๆกันนะเชิงชายบัวอะไรเงี้ยนะฮะโอ้โหใครจะไปนึกนะคุณสุบันครับว่าไปเลยครับอันนี้
อืม อืมใช่
กับผมว่าวันนี้จะนำเสนอสินค้าตัวนี้ภาคภูมิใจมากสำหรับคอนวูดเป็นนวัตกรรมที่เราคิดขึ้นมา
ครับ ครับ
ฉีกจากดั้งเดิมที่เราก็คิดขึ้นมาในตัวเชิงชายหน้า6หน้า8อยู่แล้วคือเราเป็นคนแรกที่ทำตัวเชิง
ครับ
ค่ะ
ชายเป็นวัสดุทดแทนไม้พอเราทำไปแล้วก็คิดไปว่าทำไมเราต้องใช้2แผ่นมาประกบกัน
ครับ อืมทำไมเราไม่ประกบมันซะเลยใช่ไหม
ทำไมมันไม่ประกบมาจากโรงงานไปซะเลยหรือทำออกมาให้เป็นชิ้นเดียวไปเลยเพราะถ้าเราทำชิ้นเดียวออกมาเนี่ยตัวผู้รับเหมาหรือผู้บริโภคเนี่ย
<laughs> เออ ไม่ต้องเสียเวลา ฮะ ฮะ ครับ ฮะ
สามารถจะประหยัดต่างๆมากมายตามหน้าจอที่ขึ้นเนี่ยฮะ
ฮะ
น้ำหนักก็เบากว่า
ครับ
ระยะ
ค่ะ
เวลาในการติดตั้งก็สั้นกว่า
ครับ ฮะ
อืม
การทาสีอะไรก็น้อยกว่าพื้นที่ผิวน้อยกว่าคือทั้งหมดผู้รับเหมาประหยัดหมดเลย
อืม
แล้วคุณสุพันธ์รู้อย่างไหมว่าถ้าเกิดทำมาแบบนี้นะโอกาสจะรื้อทำใหม่ไม่มีนะแต่ถ้าคุณสุพันธ์ไม่ทำมาให้เขาแบบนี้เนี่ยนะติดเสร็จเจ้าของมันยังดูเอ้ยรื้อใช้อะไรวัดอ่ะให้ติดใหม่นะจริงๆเพราะมันเอียง
อืม อืมอืม
เอาจริงๆคุณสุพันธ์นี่มันเป๊ะเลยนะ
ครับ คอนวูดไม่มีเอียงฮะ ไม่มีเอียงไม่มีงอไม่มีพลิ้ว
เราทำมาให้นี่โป๊ะเชะเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยประหยัดได้ตรงนี้
ติดเข้าไปแล้วเหมือนกับ2แผ่นไม่มีผิด
ครับ
อืม
นี่ไง
เพราะ ฉะนั้น
two in one
นี่ไง
ครับนั่นเราเรียกว่า
อืม
2 in
two in one
ครับผม
1 ตอนแรกที่เรานำเสนอ
อืม
ผู้รับเหมาก็ยังกล้ากลัว
อืม
เราก็ต้องไปทำให้เห็นว่าติดแล้วเนี่ยคุณมัน
ฮะ
save ไปเยอะนะคุณรับเหมาบ้านหลังหนึ่งมาเนี่ยคุณได้เท่านี้ถ้าคุณลดต้นทุนตัวนี้ลงไปแล้วคุณภาพที่ให้กับเจ้าของบ้านมากกว่าเดิมอีก
นี่นี่ ฮะ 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 ฮะ
อืม
ไอ้ไม้คอนวูด
อืม
เชิงชายปกติมันหนา17แต่ไม้แผ่นนี้หนา22มิล
โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มันหนาขึ้นไปอีก แล้วก็
ค่ะ
นี่
สำเร็จเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างติดตั้งก็ง่ายทุกอย่างน้ำหนักก็เบาคุณยกขึ้น2แผ่น
นี่ ฮะ ฮะ
อืม
เหนื่อยนะเวลาติดตั้งนี่ยกแผ่นเดียว
ฮะ
ฟั
โอ้โห
งทีเดียวซื้อเลย
ครับแล้วก็เป็นสินค้าที่
โอ้โห
ผู้แข่งไม่สามารถจะเลียนแบบได้
ฮะ
เนื่องจากเรามีลิขสิทธิ์
ฮะ
อันนี้คือแน่นอนแล้วก็เป็นตัวนำของตลาดขนาดนี้ตัวนำของคอนวูดขนาดนี้คือตัวเชิงชาย
ฮะ
2 in 1
ผมเข้าใจแล้วทำไมผลิตไม่ทันขายอะขนาด CEO ยังพูดซะขนาดนี้เลยคิดดูดินะ
อืมเอาเหอะ
อืม
อืมเดี๋ยวขายไม่ทัน
นะฮะ โอ้ยนะฮะ
เดี๋ยวเรามีผลิตภัณฑ์อื่นอีกนะคะ
ครับผมฮะดูต่อไปนะ อันนี้คืออะไรคุณสุริพันธ์ฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวเป็น
นะ
คุณลักษณะ
ครับ
ของไม้คอนวูดของเราก็คือ
ฮะ
ปลวกไม่กินนะฮะ
ครับ
ทนไฟ
อ๋ออ๋ออ๋อ
การทำงานง่ายตอกใส
ฮะ ฮะ
อะไรต่ออะไรนี่ง่ายหมดนะฮะแล้วก็
เออจะตอกจะเติร์ก็ไปก็อยู่ฮะ
ที่สำคัญคือประหยัดเวลาครับทุกอย่างคือทำได้
ไฟไม่ไหม้
ฮะ
เหมือนไม้คือไม่แต่ว่าใช้ระยะเวล
ครับ นานมาก
อ๋อ
านานมากนานมากๆเลย
อืมนานกว่าที่มันจะ
คือคนมาดับทัน
ติด ครับ
ดับทัน
อืม
<laughs> ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม้คอนวูดถ้าเป็นแผ่นบอร์ดเราก็เอาไปทำเป็นก็เรียก
ฮะ ฮะ
firewall คือกั้น ในต่างประเทศเนี่ยก็จะมี
อืม เวลามีไฟป่า
เป็นก็เรียกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เป็นกฎเป็นระเบียบ
เป็นกฎใช่
อืม
ว่าจะต้อง
อย่างตรงช่องลิฟต์ตรง
ครับ
ฮะ
ช่องลิฟต์เนี่ยเขาต้องให้เป็นอะไรที่เป็นแบบว่ากั้นไม่ให้
ฮะ
กันไฟได้กี่ชั่วโมงเขาจะมีโค้ด
กันไฟได้กี่ชั่วโมง ค่ะ
ซึ่งสินค้าของเรานี่เราไปส่งที่จุฬาทดสอบเราก็มี
อ๋อ ฮะ
ทุกอย่างได้มาตรฐานของ ASTM เลยนะฮะ
แล้ว
ว่ากี่ชั่วโมงไฟไม่ไหม้เราสามารถผ่านตรงนั้น
โอ้โห โอ้โห
อันนี้แน่นอนก็คือไฟไม่ไหม้ปลวกไม่กินทำงานได้เหมือนไม้เลื่อยสายเจาะตัดทุกอย่าง
ครับ ครับ
แล้วก็
ทำได้หมดเลย
ไม่มีใยหินเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นี่
ก็คือ
ค่ะ
ไอ้นี่แหละ
ไม่ต้องห่วงเรื่องของ
สำคัญ
ค่ะ
สุขภาพ
ที่สุดเลยนะฮะเวลาตอกไปก็รู้สึกเหมือนว่าเรากำลังทำงานบนไม้นะ
ครับ ถูกต้องฮะถูกต้อง
แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ วัสดุทดแทนไม้
วัสดุทดแทนไม้
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
<coughs> เอางี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพักอีกทีหนึ่งกลับมานะจะให้ท่านผู้ชมดูให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ว่าเรามีกี่แบบกี่อะไรยังไงบ้างนะฮะใช้ตรงส่วนไหนของบ้านยังไงเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถูกใจขึ้นมาแล้วก็จะได้1732นี่นะฮะ
ค่ะ ใช่
ก็ติดต่อเราได้แล้วต้องกดก็ต้องกด4ด้วยนะ1732แล้วกด4นะฮะเอาเดี๋ยวพักโฆษณาอีกทีก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูทุกผลิตภัณฑ์ของคอนวูดครับ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ที่รักนี่ไงห้องรับแขกของเรา
สวยจัง
นี่ห้องนอน ขอบคุณมากนะครับทำบ้านสวยได้ดังใจเราเลยครับ
ปูนก่อฉาบง่ายที่ได้ดังใจก็ได้ใจลูกค้าแหละครับ
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขี ยว เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริง ๆ เลย งานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะ ลูกน้อง happy นะ ผมก็ happy
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชมรายการ Green Heart กันต่อนะครับ พี่แมวครับ ตอนนี้ก็ต้องขอดู Product Category
ผลิตภัณฑ์ใช่
อย่างเร็วที่สุดเลย
ว่า เรามีอะไรมากเราไม่สามารถจะเสนอได้ทุกอย่างนะคะ
นะฮะ
ครับครับ
คุณ
นะฮะคุณสุพันธ์ครับ
แต่เราจะเอาเสนอหลักๆค่ะ
ครับครับ
เอาเลยเอาเลยนะครับ ขอดูภาพเลยนะครับเชิญคุณสุพันธ์ครับนี่ฮะ
ครับ สินค้าของคอนวูดเนี่ยเราแบ่งเป็น4กรุ๊ปใหญ่ๆนะฮะก็จะเป็นกรุ๊ปของตัวฝ้า
ครับผม อืม
ฝา
ฮะครับ
พื้นแล้วก็อื่นๆตกแต่งอื่นๆอันแรกที่เราเห็นเนี่ยที่ในครอบสีแดงนั่นคือ
ครับ ฮะ
ตัวฝ้าของเราก็จะมีตัวระแนง
ฮะ อืมสวยทั้งนั้น
เชิงชาย 2 in 1 เมื่อกี้ที่คุยไปแล้วรูปที่ 2จะเป็นรูปเชิงชาย
ดูดิฮะฮะ อืม
รุ่นปกติของเราคือหน้า6หน้า8 รูปที่3ก็คือตัวไม้ระแนงของเราแล้วเราก็จะมีตัวไม้หม้อคือรูปที่4ข้างล่างนี่คือกลุ่มของ
ฮะ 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 ครับ อืม ฮะ
ฝ้าเราเรียกว่าฝ้านะครับต่อไปครับ
ครับนะครับผมเนี่ยโอ้สวยๆทั้งนั้นนะ
ต่อไปอันนี้ต่อไปก็คือเป็นรูปของฝานะฮะหรือว่า
ฮะ
wall application
ครับ
เราก็จะมีพวก ไม้ฝาไม้
ฮะ
lap siding
ครับ
นะเราก็จะมีไม้ตกแต่งผนัง
ฮะ
เราก็จะมีไม้บัวอันแรกที่เห็นเขียวเหลืองนั่นคือไม้บัว
นั่นแหละนั่นบัวครับผม
แล้วเราก็จะมาเป็น lap siding ก็คือเหมือนไม้ฝาแต่เราซ้อนกันไม่เหมือนไม้ซ้อนกันเรียงกันออกมาสวยงามนะแล้วก็เป็นไม้ฝาที่เห็น
ฮะ ฮะ ซึ่งสวยกว่าเดิมอีกอืม
ที่บอกว่าเป็นเหมือนบาง
เป็นรูป
ฮะ
ใบใช่ไหมคะ
อ่
ครับไม้ผนังบา
ค่ะ
า
งใบนะฮะไม้ผนังบางใบครับแล้วก็จะมีไ
ไม้ผนังบางใบ
ครับ
ม้จบบัว
ฮะ
นอกนั้นก็เป็นไม้ตัวตกแต่งผนังก็คือด้าน
ฮะ ฮะ
รูปที่6ด้านล่างนะนี่คือกลุ่มไม้ผนัง
น่ะ ครับผม ฮะ ได้ครับนะครับอันนี้
ต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มไม้พื้น
ดูกระไดสวยตาย
นะฮะไม้พื้นของเราเนี่ยก็จะมีไม้พื้นหน้า4หน้า6หน้า8หน้า
ฮะ ฮะ
12 ก็แล้วแต่
ครับ
ท่านผู้ชมจะเลือกนะครับว่าจะใช้แบบไหนถ้าพื้นที่ใหญ่หน่อยก็แนะนำว่าจะเป็นไม้หน้า8หรือหน้า12 พื้นที่เล็กหน่อยก็เป็นไม้หน้า4แต่ไม้หน้า4ของเราขายดีที่สุดเนื่องจากสวยงามมากติดออกไปแล้วรอบสระน้ำรอบเฉลียงที่เราสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยแนะนำเป็นไม้หน้า4ของคอนวูด
ฮะ ครับ ครับ อืม ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ
ก็จะมีนะฮะไม้เราจะมีไม้บันไดด้วยอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะ
ก็คือทั้งลูกตั้งและลูกนอน
สวย นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ครับผมนะไม้หน้าสี่ไม้หน้าสามไม่มีนะฮะ
ไม้หน้าสามไม่มีครับ
ครับแต่ถ้าถามมากอาจจะโดนนะฮะเพราะฉะนั้นไปต่อเลยครับพี่แมว
ค่ะ
ครับ
เริ่ม พี่แมวเริ่มมองแล้วไม้หน้าสามถามทำไมนะอัน
ไป
กลุ่มสุดท้ายนี่คือเป็นไม้ตกแต่งทั่วไปที่ไม่ใช่ฝ้าฝาแล้วก็ไม้พื้นก็เช่นไม้คอนวูด1นิ้ว
นี้ครับ ครับ ครับ ฮะ
รูปแรกนะครับคือไม้ตกแต่งที่
ฮะ
สามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกเป็นไม้เหมือนเป็นร่อง1 นิ้วซึ่ง
เนี่ย อยู่นอกบ้านนี่
อืม
มีเทสเลยเนี่ย
บริษัท สถาปนิกชอบมากไม้1 นิ้วที่เราออกมา
ครับครับ เนี่ยดูมีรสนิยมมากเลยเนี่ย
ครับอันนี้ตัวที่2ก็เป็นไม้รั้วซึ่งไม้รั้วนี่ก็จะมีหลายรูปแบบหลายดีไซน์ออกมาคือไม้ตรงๆที่จะมาทำรั้วเดี๋ยวนี้หายาก
ฮะฮะ ฮะ ครับ อ่า ครับ
และราคาแพง
ค่ะ
ครับ
คอนวูดก็มองแล้วคิดแล้วว่าถ้าเราออกตัวนี้ไป
ครับ
คิดว่าขายดีซึ่งผลตอบรับอันนี้ดีมาก
นาน
ก็คอนวูดก็เป็นเจ้าแรกที่ออกอีกนั่นแหละแล้วก็จะมีผู้ที่ตามมา
นี่ นี่
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
ที่เหลือก็เป็นไม้ซันเชดหรือไม้บังตาในรูปที่3 ซึ่งตอนนี้คอนโดมิเนียม
ครับ ฮะ
พวกทาวน์โฮมออฟฟิศบิลดิ้งเนี่ย
ใช้กันใช่ไหม
ตึกสูงใช้เยอะก็จะ
ใช่
ฮะ
ใช้ตัวนี้เป็นตัวบังแดด
เขากำลังฮิตนะที่มันเป็น
ครับ
sunshade
ฮะ
นะคะก็เป็นไม้ทีนี้เราจะไปใช้ไม้จริงเลย
ฮะ ฮะ
นะคะเรามาใช้ไม้คอนวูดกันดีกว่านะ
ครับ
ใช่ครับ
คะเดี๋ยวเรามีรูปรวมว่าในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะคะ
นี่เลย เนี่ย
ครับ
เราจะมีคอนวูดได้ตรงไหนบ้างนะคะ
นี่ฮะภาพนี้ภูมิใจนำเสนอฮะ
ครับ ก็จะเห็นว่าในหนึ่งบ้านหนึ่งหลังเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้ายกเว้นหลังคาแล้วเนี่ย
ครับ
คอนวูด มีครบหมด
ทุกส่วนหมดครับผม
สามารถจะใช้ได้หมดตั้งแต่เชิงชายลงมาเป็นระแนงลงมาเอามาตกแต่งผนังก็เป็นพวกไม้ผนังบางใบหรือจะเป็นไม้ฝา
ครับ ครับ ครับ
ไม้ตีไม้หม้อไล่ลงมาถึงตกแต่งเสาที่จอดรถนี่จะมีหุ้มเสาแล้วก็จะมีไม้ตกแต่งผนังที่หุ้มเสา
ฮะ ฮะ ฮะ
ไล่ลงมาจนถึงไม้บันไดถึงไม้พื้นเพราะฉะนั้นในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยถ้าถอดหลังคาออกไปเนี่ย
โอ้โหดู ฮะ ไหว ครับ
คอนวูดใช้ได้เกือบหมด
โอ้โห
ทั้งหลัง
คิดดูแล้วกัน
นะครับก็เป็น
ค่ะ
นะครับ
นวัตกรรมที่
อ่า
ปูนซีเมนต์นครหลวงแล้วก็คอนวูดพร้อมภูมิใจนำเสนอครับ
ภูมิใจนำเสนอจริงๆนะครับเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจนะฮะต้องการจะทราบรายละเอียดมากกว่านี้เกี่ยวกับเรื่องของคอนวูดหรือต้องการจะติดต่อกับเราหรือดูมาตรงนี้แล้วโอ้โหไม่ใช้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ นะ
ติดต่อได้เลยครับ
ยุ้ยคะ
นะ
เราต้องรักษาต้นไม้ของเราใช่ไหม
ใช่
นะเราต้องอนุรักษ์ต้นไม้ของเราไป
ใช่ครับ
นะคะเราเลิกใช้ดีกว่าไม้
ครับ
นะคะ
ฮะ
เรามาใช้คอนวูดกัน
ฮะ ครับ
นะคะ
นะฮะ
ตามที่คุณสุทธิพันธ์แค่พูดอย่างนี้นะคะเราก็อยากจะมีบ้านหลังใหม่แล้วนะคะ
นั่นก็มีอยู่ไง
อย่ายุ่ง
เมื่อไหร่จะให้ไปถ่าย
อย่ายุ่งนะคะ
<laughs> กำลังสร้างอยู่ฮะเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาไปโชว์
ใช้ไม้คอนวูดทั้งหลังเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs>
เราก็ต้อง รักไม้ใช้คอนวูดนะคะแล้วเราต้องติดต่อยังไงนะคะ
ครับผม ฮะ ครับ1732กด4ครับอยากจะรู้อะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับเรื่องของคอนวูดทั้งหมดนะฮะติดต่อ1732กด4นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับสิ่งที่เรานำเสนอ Green Heart พบกับท่านก็เพราะว่า tomorrow matters นะครับพรุ่งนี้ยังมีความสำคัญเราจะต้องทำพรุ่งนี้ให้อยู่ต่อไปให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่
ใช่ ดี ใช่ถูกต้องค่ะ
นะ เรามีหัวใจ
จะได้อยู่เพื่อลูกหลานต่อไป
Green Heart นั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้คุณสุทธิพันธ์วัชโรภาสพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์และผมโอวาทลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว